กรณีของแม่ตั๊กเนี่ย นะตอนเนี้ยอยากจะบอกว่าแสนสาหัสครับพี่น้องนะแสนสาหัสนะ ผมเองก็ได้มีโอกาสได้คุยกับเธอเนี่ยบอกตรงว่าแสนสาหัส การ เดินเกมที่ผิดพลาด นะสาหัสเลย นะบอกเลยว่าสาหัสเดินเกมผิดพลาด นะครับแล้วยิ่งมา ทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยด้วยชิบหายเลยอะนะผมเคยบอกแล้วใครนะทำไมทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยเนี่ยกัดกับหมาดีกว่า นะครับกัดกับหมาดีกว่านะฮะเพราะว่าทะเลาะกับหนุ่มกรรชัยเนี่ยแล้วหนุ่มกรรชัยเนี่ยมันเป็นคนอะไรอะแม่งประเภทเอาตุยอะนะเอาตุยอะหรือเอาตายอะตายหาเอาเล่นแม่งออกโหนกระแสทุกวันอะนะวันที่หนึ่งวันที่สองออกทุกวันเนี่ยก็ชิบหายอะนะผมได้มีโอกาสได้คุยกับหนุ่มกรรชัยเนี่ยก็โอ้โหแกขุดลากถอนโคนตั้งแต่วันแรกแล้ว เอามาออกรายการต่างๆมาชนกันมาอะไรต่างๆให้โอกาสคุณตั๊กให้โอกาส นะป๋าเบียร์ นะครับมาคุณตั๊กก็ไม่พูดอะไรนั่งเงียบเลยพอลงจาก ห้องส่งของรายการโหนกระแสนะครับโอ้โห ปากดีปากแจ๋วเลยครับ นะพอปากดีปากแจ๋วปุ๊บเรียบร้อยไปไง นะ แล้วก็ไปขู่ว่าจะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้จะฟ้องคุณสตางค์มั่งใครไม่เกี่ยวข้องนะวิพากษ์วิจารณ์โดนฟ้องหมด แกก็คิดว่า นะไอ้คนที่แกไปขู่เนี่ยจะเกิดอาการหวาดกลัวกลับกลายเป็นอะไร นะคนเหล่านั้นยิ่งคึกใหญ่เลยคราวนี้ก็กลายเป็นเดินสายออกทีวีชักชวนผู้เสียหายเข้ามานะมันก็เป็นไงหนักขึ้นหนักขึ้น สถานการณ์ตอนนี้ก็เป็นไงโอ้โห ยับ นะใช้คำว่ายับอะ ลำบากนะเพราะความปากดี ของแม่ตั๊กเนี่ยแหละครับ นะครับแกก็คงมั่นใจว่า FC กู 4,600,000 แกท่องไว้เลยนะกูอยู่โซเชียลมา14 ปีเงินทองก็เยอะ รถกู15 คันผัวกูก็หล่อกิจการก็เยอะแยะมากมาย กูไม่ได้แคร์ใครทั้งที่เงินกูเยอะกูรวย นะ กูรวย นะครับแกก็คิดว่าแกมั่นใจอยู่มานานแล้วนะเพื่อนฝูงก็เยอะอะไรต่างเงินก็เยอะ ดังก็ดัง สุดท้ายแม่งเอาไม่อยู่ สถานการณ์วันนี้นะครับรายการโหนกระแสก็เอาผู้เสียหายมาเพิ่มรายการเปิดปากกับภาคภูมิก็เอามาเพิ่ม ในตะกี้ผมก็คุยกับทีมงานของเปิดปากภาคภูมิไทยรัฐว่าอ้าวพรุ่งนี้บ่าย 3พี่เดไปออกรายการหน่อยวิเคราะห์ข้อกฎหมายหน่อยว่าเป็นยังไงจะดำเนินคดีอะไรได้แค่ไหนไหม นะครับเมื่อกี้เพิ่งให้สัมภาษณ์ช่องเนชั่นไป นะเมื่อสักครู่ ยุคนวิเศษสังก็ให้สัมภาษณ์ไปพรุ่งนี้ก็นัดไทยรัฐไว้เปิดปาก นะครับก็จะไปออกสักบ่าย 3ปกติผมก็ไม่ค่อยได้ชอบจะออกทีวีหรอก เพราะอะไรเพราะหนึ่งงานเยอะ ต้องว่าความต้องรับลูกค้าอะไรต่างๆเยอะนะแต่พรุ่งนี้จะไปซะหน่อยเห็นว่าคดีมันอยู่ในความสนใจก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปหาแสงหน่อย นะ ปกติการหาแสงของผมเนี่ยก็จะหาแสงของผมการไลฟ์สดเนี่ยพอ FC เราก็เยอะแล้ว2,500,000 คน นะประเด็นตอนนี้ที่น่าสำคัญก็คือว่ามันมีผู้เสียหายมารุมเยอะ นะครับและแม่ก็มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยก็คือความชิบหายก็จะมาสู่แม่ตั๊ก เพราะฉะนั้นโอกาสที่แม่จะกลับมาในโลกออนไลน์มาทำมาหากินขายทองขายอะไรเนี่ย ผมว่าแม่งจบแล้วเรียบร้อย นะครับแม่งจบแล้วอะพอมีปัญหาเรื่องถูกกล่าวหาว่าโกงอะไรต่างเนี่ยจบ นะ FC 4,600,000 คนก็ช่วยหาอะไรไม่ได้แล้วจบแล้วตรงนี้แล้วแม่งก็มากขึ้นมากขึ้นทุกวัน นะครับและที่สำคัญนะ ลูกค้าเนี่ยนะครับ นะไปนั่งรอคิวเอาสินค้าไปคืนเนี่ย บางคนก็โยนทิ้งเลย นะครับแล้วก็ข่าวก็ออกนักข่าวก็ไปทำข่าวกันบาน คือความชิบหายมาเยือนเพราะนั้นโอกาสในการที่จะพลิกสถานการณ์กลับมาและมาทำธุรกิจเหมือนเดิมเนี่ยผมว่าแม่งจบ นะจบแล้วชิบหายแล้วเพราะคนก็เสียเงินเสียทองไปเดินทางไปเอาของไปคืนบางคนไม่พอใจ ได้คืนน้อยก็เอาโยนแม่งกับพื้นบ้างฉีกใบเซอร์บ้างอะไรบ้าง เต็นเตินตำรวจเข้าสคบเข้าอะไรเข้า ชิบหายหมด นะภาพลักษณ์อะไรเสียเพราะการขายทองของมีค่าในการทำธุรกิจโดยเฉพาะโลกออนไลน์เนี่ยแม่งต้องการความไว้เนื้อเชื่อใจ นะถ้าคนเขาไม่ได้ไว้เนื้อเชื่อใจก็คือแม่งจบ นะครับเขาเรียกว่าไม่มีจุดยืน สมัยก่อนเขาบอกมีคดีความก็ต้องไปว่าความมาในศาลสมัยนี้ก็ต้องว่าความสู้คดีกันในโลกออนไลน์อะนะถ้าคุณสู้ไม่ได้ก็ชิบหายไม่มีจุดยืนอะไม่ต้องทำมาหากินหาแดกกันแล้วก็คือจบอะจบจริงๆอะ ไม่ต้องรอตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาออกหมายจับหรอกคือวันนี้แม่งจบแล้วเรียบร้อย นะครับการเดินเกมต่างๆในการ แก้ปัญหาเนี่ยมันหลงทาง นะเดินหลงทาง นะก็ไม่รู้ว่าใครแม่งไปเป็นที่ปรึกษาของแม่ตั๊กเนี่ย นะเป็นการหลงทางนะเป็นผมเนี่ยสมมุติว่าผมเป็นที่ปรึกษาของแม่ตั๊กเนี่ย นะเราต้องออกมาขอโทษสังคมยอมรับผิดคืนเงินคืนทองเข้าไปร้านเลินปิดแม่งไปเพจปิดไป นะยอมรับความจริงไปเลยมอบตัวตำรวจใครจะเอาตังคืนอะไรไปออกมาขอโทษ ไม่ใช่ไปปากดีเดี๋ยวจะฟ้องคนนั้นคนนี้อะไรต่างชิบหายก็ยับ นะครับยับมันการแก้ปัญหาบางทีมันไม่ถูกต้อง นะครับไม่ถูกต้องนะครับนะอันนี้เป็นการเดินเกมที่ผิดพลาด นะครับมันต้องออกมายอมรับความจริงอันไหนเรา ได้หลอกลวงเขาอันไหนเรา ขายของไม่ตรงปกอะไรต่างเราก็ยอมรับไปแล้วกฎหมายสคบมันกฎหมายเบา นะครับมาตราเนี่ยผมไปเปิดดูแล้วเนี่ย ข้อหาแม่กระเบาโทษขั้นต่ำก็ไม่มี อย่างเช่นเนี่ย นะมาตรา47มาตรา 112 มาตรา 33 อะไรพวกนี้ โทษเต็มที่จำคุกไม่เกิน1ปีปรับไม่เกิน 200,000 เนี่ย นะครับมันเป็นหรือเนี่ยปรับอย่างเดียวก็ได้มันใช้คำว่าหรือ เพราะฉะนั้นไม่มีโทษขั้นต่ำยอมรับสารภาพใช้เงินทองอะไรต่างกฎหมายสคบไม่มีอะไรเลย นะครับส่วนไอ้เรื่องฉ้อโกงประชาชนเนี่ย มันจะเป็นการฉ้อโกงหรือไม่เนี่ยมันต้องแบบเป็นการหลอกลวงจนถึงขนาด นะครับนะหลอกลวงจนถึงขนาดคือไม่ได้ทรัพย์สินอะไรเลย แต่คราวนี้มันมีการได้ทรัพย์สินไปเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นฉ้อโกงหรือเปล่าจะเป็นฉ้อโกงประชาชนไหม นะครับมันก็ ต้องดูกันต่อไป นะครับเพราะว่าฉ้อโกงประชาชนมันต้องถึงขนาด แล้วก็มันต้องมีคลิปตอนที่เขากำลังไลฟ์สดด้วยและเหตุการณ์แม่งเกิดตั้งแต่ปี64 65 66นี่มัน67แล้ว ผมไม่รู้พยานหลักฐานต่างๆขณะที่เขาไลฟ์สดมันจะมีไหมเพราะ TikTok เนี่ยมันไม่ได้มีการบันทึกไว้ ยกเว้นเราบันทึกเพราะมันผ่านมานานแล้ว นะอันนี้จะเอาผิดได้หรือเปล่าเดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันไปนะครับนะเพราะฉะนั้นก็มีแค่น้ำลายหรือคำพูดของผู้เสียหายเนี่ยมันไม่น่าจะเพียงพอมันจะต้องมีคลิปไลฟ์สดนะเอามาเทียบกับพยานวัตถุก็คือพวกทองจริงทองอะไรทองผสมทองอะไรต่างๆทองอะไรต่างๆเทียบน้ำหนักทองปริมาณทองส่วนผสมเนี่ย นะใบรับรองใบการันตีต่างๆเนี่ยมันต้องเอามาเทียบกัน นะครับอันนี้คือการดำเนินคดีนะเท่าที่ผมคุยกับตำรวจเขาเนี่ย มันต้องมีพยานหลักฐานค่อนข้างมาก นะครับว่ามันจะถึงขนาดฉ้อโกงประชาชนไหมมันต้องแบบถึงขนาด นะเพราะฉะนั้นก็ใครอยากจะดำเนินคดีต้องไปหาหลักฐานมานะครับไม่ใช่มีแต่ว่ามีแต่ทองมีแต่ของแถมอย่างเดียวเนี่ย การดำเนินคดีมันก็อาจจะได้แค่กฎหมายสคบแต่ถ้าจะเอาถึงขนาดฉ้อโกงประชาชนเนี่ย ก็ต้องไปหาหลักฐานมา ว่ามีการหลอกลวงยังไงเขาพูดว่ายังไงนะครับแล้วเราไปหลงเชื่อยังไง นะแล้วก็การหลอกลวงการโกหกหรือการปกปิดความจริงถึงขนาดไหม ถ้าเขาไม่พูดแบบนั้นไม่พูดแบบนี้นะเราก็จะไม่ส่งมอบเงินไม่ซื้อของไหมมันถึงขนาดนั้นหรือเปล่า นะครับมันถึงขนาดนั้นหรือเปล่าอันนี้ก็คือว่า นะต้องไปดูขนาดนั้น นะการดำเนินคดีฉ้อโกงประชาชนมันเหมือนแบบต้องไม่ได้สินค้าเลยอะทำนองเนี้ยเอาตังค์เข้าไปแล้วก็ไม่ได้สินค้าไปเลยเหมือนขายพวกลาบูบู ผมทำคดีลาบูบูอยู่หลายคดีนะครับ คือมันไม่ได้สินค้าเลยเอาตังค์ไปแล้วแม่งหายเลยหลอกร่วมลงทุนฟอเร็ก 3D อะไรเงี้ยแต่ครั้นี้ปรากฏมันได้สินค้า พอมันได้สินค้าปุ๊บไม่ฉ้อโกงประชาชนเนี่ยมันจะไปไหวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะก็แล้วแต่พยานหลักฐานน่ะแต่โดยทั่วไปเนี่ยมันได้ของแต่มันไปไม่เต็มราคาเช่นทองราคาสัก อะไรหมื่นกว่านะไปขาย 30,000 กว่าเนี่ยแม่งก็ยังไม่ชัด คือยังได้ทองไปแต่ไม่ครบ มันก็อาจจะเป็นการหลอกขายของหรือเปล่านะมาตรา271ของกฎหมายอาญามันก็มีโทษจำคุก ไม่เกิน3ปีเนี่ยผมยกตัวอย่างนะ เนี่ยเป็นลักษณะของการหลอกขายของคือขายของเนี่ยโดยหลอก นะเกี่ยวกับปริมาณคุณภาพ เนี่ยบอกทอง กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเปอร์เซ็นต์แต่มันไม่ตรงแต่ได้ของไปแต่มันเป็นเท็จอันนี้มันก็ไม่ใช่ฉ้อโกงแต่เป็นเรื่องเขาเรียกหลอกขายของ ก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน3 ปีนะครับมาตรา271แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะ ฉ้อโกงเนี่ยหลอกเอาตังเข้าไปแสดงข้อความเท็จต่อประชาชนและปกปิดความจริงนะครับและได้เงินได้ทองไปเพราะฉะนั้นฉ้อโกงประชาชนไม่มั่นใจว่าจะไปได้ไหม เพราะมันได้สินค้าจริงอะเพียงแต่ได้ไม่ตรงปกพอไม่ตรงปกเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ฉ้อโกงก็ได้หรืออาจจะใช่ก็ต้องแล้วแต่พนักงานสอบสวนว่าจะสอบพยานขนาดไหน นะครับนะครับอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนทราบ นะครับว่าสถานการณ์คดีก็ประมาณนี้1ฉ้อโกงประชาชน2พรบคอมนะ3หลอกขายของ4ผิดกฎหมายสคบทำให้เข้าใจผิดในคุณภาพของสินค้าฉลากนะถ้าเป็นการ เป็นผู้ผลิตเพื่อขายโทษก็สูงสุดไม่เกิน1 ปีก็ประมาณนี้